อ๋อ โอ้
อุ้ย
โอ้
อ้าปากหวอ
ไม่เคยเห็นวัว โอ้ย โอ้ย อุ้ยลูกเออดีไหมบอกให้แม่ซื้ออย่างนี้ว้าใช่ไหมลูกโอ้ มันร้องยังไงอ่ะ อืมร้องยังไงลูก โอ
กดอีกด้วยกดอีกกดอีก้
อืม
นี่ทำตาเหลือกเลย
โอ้
อุ้ย
โอ้อุ้ยลูก เออดูน้องโอ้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 เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย
เอ๊ะดูทำหน้า ซัลวาทำหน้าตลกอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 อืม น้องกลัวเลยนะ น้องมันไม่กลัวฉันว่ากลัวว้า
อ่า
ว้า อ่ะเอาไปอะไรลูกเมื่อยแล้วสิเมื่อยยัง
ถ้าจะออกมาวันอาทิตย์กลัว
ว้า ว้า
วันมองไงนะ
เฮ้ยเวิร์น เดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้องเวิร์นน้องน้องน้องเวิร์น ว้าถูกลูกวัวอะไรกะ
เขาชอบฟังคุยนะพี่ต่ายคุยอ่ะเออฟังคนคุยกัน
เอออาเจ๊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 
โอ้
น้องเอ้ย
ย
อืมจับแก้มน้องเหมือนไส
รู้ด้วยเหรอ แต่อ่างเหรอแต่อ่างแต่อ่างเหรอโอ้
ยิ้มได้ลูก smile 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 จุ๊บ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 
สมาอ๋อสอนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แล้วอุ้ยห่วงแม่
น้องอาจารย์นี่มาอะไรลูกอะไรลูกแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ เออแม่อยู่นี่
โอ้กงตูดเลยลูก
โอ้ดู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 เก่งจังเก่งเออเออน้องลูกน้อง น้องรักน้องไหมเออรักน้องนะโอ้โอ้จะเอาหัวชนนะ รัก รักน้องเหรอลูก เออว้าว น้องน้องน่ารักไหมลูกเออนอนกับน้องนะนอนกับน้องน้องเมื่อยแล้วเนี่ย น้องเมื่อยแล้วใช่ไหมคะ นี่อ่ะ
วันเบิ้ล